ข้าพเจ้าไม่เคยเชื่อเรื่องผี ไม่เคยกลัวภาพถ่ายเก่า และไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งที่ดูนิ่งเงียบอย่าง รูปภาพ จะสามารถทำลายชีวิตของใครบางคนได้ จนกระทั่งข้าพเจ้าได้ภาพใบนั้นมา มันเป็นภาพถ่ายขาวดำเก่าๆ กระดาษเริ่มเหลืองขอบภาพฉีกขาด รอยพับปรากฏชัดเหมือนผ่านมือคนมานับ ไม่ถ้วนภาพแสดงครอบครัวหนึ่งยืนเรียงกันหน้าบ้านไม้เก่า พ่อแม่เด็กชาย และเด็กหญิงทุกคนมองตรงมาที่กล้อง พวกเขานิ่งเกินไป นิ่งจนผิดธรรมชาติ ดวงตาในภาพไม่มีแววชีวิต ไม่สะท้อนแสง เหมือนกำลังจ้องมองทะลุออกมาจากโลกอีกด้าน ข้าพเจ้าได้ภาพนี้มาจากบ้านเก่าของยาย หลังจากท่านเสียชีวิตบ้าน หลังนั้นถูกปิดตายมาหลายปีไม่มีใครกล้าเข้าไปเพราะชาวบ้านมักพูดกันว่า บ้านนั้นไม่เคยว่างจริงๆ ข้าพเจ้าไม่เชื่อคำพูดเหล่านั้น ข้าพเจ้านำภาพกลับมาบ้านวางมันไว้บนโต๊ะเล็กๆข้างเตียงแล้ว เข้านอนโดยไม่คิดอะไร แต่เมื่อข้าพเจ้าตื่นขึ้นมาในเช้าวันถัดไป ภาพถ่ายใบนั้น กลับตั้งอยู่ตรงปลายเตียง หันหน้าเข้าหาข้าพเจ้า ข้าพเจ้าคิดว่าตัวเองคงเผลอหยิบมาวาง แม้ในใจจะเริ่มรู้สึกเย็นวาบอย่างไม่มีเหตุผล คืนถัดมาข้าพเจ้าสังเกตเห็นบางอย่าง เด็กผู้หญิงในภาพกำลังยิ้ม มันเป็นรอยยิ้มที่ไม่ควรมีอยู่ในภาพถ่ายเก่า มุมปากของเธอเชิดขึ้นเพียงเล็กน้อย แต่ดวงตาที่ว่างเปล่านั้น เหมือนกำลังรู้บางอย่างที่ข้าพเจ้าไม่รู้ ตั้งแต่คืนนั้นข้าพเจ้าเริ่มได้ยินเสียง ไม่ดัง ไม่ชัด เหมือนมีใครบางคนกระซิบอยู่ใกล้หู มองให้ดี มันยังไม่จบ ข้าพเจ้าเริ่มฝัน ฝันว่าตัวเองยืนอยู่หน้าบ้านไม้ในภาพ อากาศอับชื้น พื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาด และข้าพเจ้ารู้สึกได้ว่า มีใครบางคนยืนอยู่ด้านหลัง ใกล้มาก ใกล้จนได้ยินลมหายใจ แต่ในภาพ ไม่เคยมีใครยืนตรงนั้น เช้าวันหนึ่งข้าพเจ้าพลิกดูด้านหลังของภาพ มีลายมือเขียนด้วยหมึกที่ซีดจาง อย่ามองนาน เพราะมันกำลังมองกลับมา มือข้าพเจ้าสั่น หัวใจเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ ในวินาทีนั้นข้าพเจ้ารู้ตัวว่า ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นคนแรกที่ถือภาพนี้ และทุกคนก่อนหน้า ไม่มีใครรอด ตั้งแต่วันนั้นข้าพเจ้าไม่กล้ามองภาพถ่ายใบนั้นนานเกินไป แต่ยิ่งหลีกเลี่ยง มันกลับยิ่งเข้ามาใกล้ ทุกคืน ตำแหน่งของคนในภาพ เปลี่ยนไปเล็กน้อย ตอนแรกเด็กชายยืนชิดแม่ คืนถัดมาเขาขยับออกมาด้านหน้า ใบหน้าของเขาชัดขึ้น ดวงตาที่เคยเลือน เริ่มมองตรงมาที่ข้าพเจ้า มันไม่ใช่ความรู้สึก ข้าพเจ้ามั่นใจว่า เขากำลังจ้องจริงๆ คืนนั้นข้าพเจ้าฝันอีก ฝันว่าข้าพเจ้าเดินอยู่ในบ้านไม้หลังเดิม บนผนังมีภาพถ่ายแขวนเรียงราย ทุกภาพเป็นภาพเดียวกัน แต่จำนวนคนในภาพ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บางใบหน้าข้าพเจ้าจำได้ บางใบหน้าคือคนที่ข้าพเจ้ารู้แน่ชัดว่า ตายไปแล้ว เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว ไม่ใช่เสียงเดียว แต่หลายสิบเสียง ยังมีที่ว่าง เข้ามาอีกคน ข้าพเจ้าหันไปมองกระจก เห็นเงาของตนเองสะท้อนอยู่ในกรอบภาพ แต่เงานั้น ยิ้ม เมื่อสะดุ้งตื่น ข้าพเจ้าพบรอยมือสีคล้ำ ปรากฏอยู่บนกระจกของกรอบภาพ รอยนิ้วเรียวยาว เหมือนมือเด็ก ข้าพเจ้ากลับไปที่บ้านยาย ค้นหาคำตอบอย่างสิ้นหวัง ในห้องเก็บของ ข้าพเจอสมุดบันทึกเก่าเล่มหนึ่ง ในนั้นเขียนไว้ว่า ภาพนี้ไม่ใช่ของที่ระลึก มันคือประตู ใครที่มองมันนานพอ จะถูกบันทึกไว้แทนที่คนก่อนหน้า หน้าสุดท้าย มีรายชื่อ ชื่อสุดท้ายถูกเว้นว่างไว้ และใต้เส้นว่างนั้น มีข้อความเขียนเพิ่มด้วยลายมือสั่นๆ ถ้าเจ้าอ่านถึงตรงนี้ อย่าปล่อยให้มันเห็นหน้าเจ้า ทันใดนั้น ภาพถ่ายในมือข้าพเจ้าหล่นลงพื้น กระจกแตก แต่ภาพด้านใน ไม่เสียหายเลย และในภาพ มีเงาของใครบางคน ยืนอยู่ด้านหลังครอบครัวนั้น เงานั้น คือเงาของข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้ายืนอยู่นิ่งๆภายในห้องเก็บของของบ้านยาย ทั้งที่อากาศร้อน แต่เหงื่อกลับเย็นเฉียบไหลลงมาตามแผ่นหลังภาพถ่ายใบนั้น อยู่ในมือราวกับมันหนักขึ้นทุกวินาทีไม่ใช่เพราะน้ำหนักของกระดาษแต่เป็นเพราะสายตาที่จ้องมองออกมาจากมัน ดวงตาในภาพทุกคู่ ไม่ได้มองกล้องอีกต่อไป พวกเขามองมาที่ข้าพเจ้า บ้านทั้งหลังเงียบผิดปกติเสียงนาฬิกาเก่าที่ผนังหยุดเดินโดยไม่รู้ตัวความเงียบกดทับจนหายใจไม่ออกราวกับบ้านกำลังกลั้นลมหายใจไปพร้อมกับข้าพเจ้า ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากชั้นบน ช้าช้า หนักหนัก ทั้งที่บ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่อีกแล้ว ข้าพเจ้าก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัวแผ่นไม้ใต้เท้าส่งเสียงดังอิดอาด และในวินาทีนั้นเสียงฝีเท้าก็หยุดลงราวกับรู้ว่าข้าพเจ้ากำลังฟังอยู่ เสียงกระซิบดังขึ้นใกล้หู ใกล้จนรู้สึกลมหายใจเย็นเฉียดปะทะผิว อย่าหนีเลย ข้าพเจ้าหันขวับไปด้านหลัง ไม่มีใคร แต่ในกระจกบานเก่าที่พิงผนังอยู่ มีเงาของใครบางคนยืนอยู่หลังข้าพเจ้า เงานั้นไม่สะท้อนหน้าตา มีเพียงรูปร่างคล้ายมนุษย์ ยืนแนบชิดเกินไป ข้าพเจ้าหันกลับไปมองภาพถ่ายอีกครั้ง เด็กชายในภาพก้าวออกมาด้านหน้าอีกก้าว ตอนนี้เขาเกือบจะหลุดออกมานอกกรอบ ริมฝีปากของเขาขยับ คราวนี้ไม่ใช่ในหัว แต่เป็นเสียงจริง ที่ของเจ้าอยู่ตรงนี้ ไฟในบ้านดับลงพร้อมกันทั้งหลังความมืดกลืนทุกอย่างเหลือเพียงกรอบภาพที่เรืองแสงจางๆเหมือนดวงตาในความมืด เสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นรอบตัว ไม่ใช่หนึ่ง ไม่ใช่สอง เหมือนมีใครหลายคนเดินวนอยู่รอบๆ ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ข้าพเจ้ารู้สึกถึงมือเย็นจัดแต่ที่ไหล่ ตามด้วยอีกมือ และอีกหลายมือ พวกมันไม่ได้ดึง แค่เชิญ ภาพถ่ายในมือสั่นไหว พื้นผิวของมันไม่ใช่กระดาษอีกต่อไป แต่นุ่มเหมือนผิวหนัง ในวินาทีนั้นข้าพเจ้ารู้ความจริงทั้งหมด ภาพนี้ไม่ใช่ของต้องสาปธรรมดา มันคือที่หลบซ่อน ที่ซึ่งคนที่ตายไปแล้ว ยังคงมีอยู่ และพวกเขาต้องการคนใหม่ มาแทนที่ ถ้าข้าพเจ้ายอมมอง ถ้าข้าพเจ้ายอมรับว่าพวกเขาอยู่ตรงนั้น ข้าพเจ้าจะหายไปจากโลกนี้ และถูกจดจำ แค่ในกรอบภาพเก่าๆใบหนึ่ง เสียงกระซิบทั้งหมดดังขึ้นพร้อมกัน ดังจนปวดหัว เข้ามา แค่ภาพเดียว ไม่มีใครต้องรู้ ข้าพเจ้าหลับตาแน่น กำภาพถ่ายไว้ แล้วกรีดร้องสุดเสียง ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะการปฏิเสธ เสียงกรีดร้องนั้นทำให้ทุกอย่างหยุดลง มือทั้งหมดหายไป เสียงฝีเท้าเงียบลง เมื่อข้าพเจ้าลืมตา ข้าพเจ้ายืนอยู่คนเดียว ภาพถ่ายในมือ ว่างเปล่า ไม่มีครอบครัว ไม่มีบ้านไม้ มีเพียงภาพของข้าพเจ้า ยืนอยู่คนเดียว จ้องมองออกมาจากกรอบ และข้าพเจ้ารู้ว่า นี่ยังไม่ใช่จุดจบ ข้าพเจ้ายืนมองภาพถ่ายในมือใจเต้นแรงแต่คราวนี้ไม่ใช่ความกลัว มันเป็นความเข้าใจ ข้าพเจ้าเข้าใจแล้วว่าภาพไม่ได้ต้องการทำร้าย แต่ต้องการให้เราเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ แสงไฟในห้องสลัวลง และเงาที่เคยอยู่ด้านหลังครอบครัว ค่อยๆจางหายไป ข้าพเจ้าพลิกดูภาพอีกครั้ง มันกลับมาเป็นภาพเดิมเหมือนตอนแรก แต่ลึกๆข้าพเจ้ารู้ว่า ทุกครั้งที่ใครมองมัน มันจะบันทึกเรื่องราวของพวกเขาไว้ ข้าพเจ้าตัดสินใจเก็บภาพไว้ในกล่องไม้เก่า ซ่อนมันจากสายตาคนอื่น และตั้งใจว่าจะไม่พูดเรื่องนี้กับใคร แต่ทุกคืน เมื่อทุกอย่างเงียบ เสียงกระซิบจะดังขึ้นในหัวข้าพเจ้าเบาๆ เจ้าดูให้ดีแล้วใช่ไหม เจ้าจะจำสิ่งที่ซ่อนอยู่เสมอ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ข้าพเจ้าขนลุกจนถึงทุกวันนี้